สวัสดีครับ สวัสดีกับสวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบTerraria กันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้มาเล่น Terraria กันนะครับ เป็น Terraria ในเวอร์ชันมือถือนะ ก็เป็นเวอร์ชัน1.4 นะ อันนี้ก็น่าจะอัปเดตมานานแล้วนะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ เนี่ย โอเคตัวละครที่ผมสร้างไว้นะ teacher แดงนะอาจารย์แดง แบบเบิ่มๆคือรือนะไม่ใช่ นั่นท่านศาสดา โอเค วันนี้เราจะไปกระตุกจิตกระชากใจ อันนี้ผมสร้างโลกขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นโหมด master ด้วย โอเค โอเค Terraria ผมไม่ได้แตะมันมาเกือบจะปีแล้วนะ โอ้ ถือว่านานใช้ได้เลย โอเค โอเค ฮัลโหลตัวเอง โอ้โห กระตุกกระตุก โทรศัพท์อาจจะ lag นิดนึงนะ ไม่นิดแต่โอ้โห กระตุกเล็กน้อย เจอกองแล้วทำผู้เจริญวันนี้โอ้โห เจออะไร กิ่งไม้นะ damage magic อะไร14 loot มาก่อน โอเค เดี๋ยวขุดกล่องด้วย หน้าเรียบท้องแบน เฮ้ย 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 โห ถ้ำนี้น่าสนใจไหมโห เจอกล่องอะไรเนี่ย เก้าอี้ อ๋อ เพื่ออะไรท่านสมาชิก <laughs> เพื่ออะไรนะท่านสมาชิก ไม่เข้าใจ เอาเก้าอี้มาทำไมนะ เก้าอี้เป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์มากเลย โอเค ลึกเข้าไปอีก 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 มีอะไรเอ่ยเพื่อน ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค โอ้โห เหมือนจะแบบ โอ้โห เจอบ้านนะ เจอบ้านหน้าเรียบท้องแบน ขอรองเท้านะต้นเกม โอ้ต้นเกมต้องรองเท้าต้องมาแล้ว โอเค ได้เอ็นวิวนะ แท่งตีเหล็ก โอเค เปิดมา อันนี้กระโดดนะ double jump นะ ใช่ไหมใช่ด้วย double jump ก็ดีครับ ก็ดี double jump ก็ดี โอเค ได้ double jump มาก็น่าจะทำให้ผมเคลื่อนที่ได้แบบ โอ้โห smooth ขึ้นแล้วโอ้โห เจออีกแล้วนะท่านผู้เจริญท่านสมาชิก โอ้โห มืดเลยขอเพิ่มแสงเลย เพิ่มแสง โอเค ได้ที่ทอผ้ามาด้วย โอเค ขึ้นไปเลย อันนี้ก็ไฟ โอ้โห แหวน regen นะ regeneration นะ เพิ่มเลือด โอ้โห ของดี เต็มครับ เต็มกราฟเลย โอเคเดี๋ยวไปฝั่งไหนก่อน ฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันเดี๋ยวไปฝั่งขวาก่อน นาเรียบท้องแบน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่พ้นว่ะได้ไหม ฮึบ โอเคเดี๋ยวใช้แพลตฟอร์มไปโอเค อ้าว ฮึบ โอเคหน้าเรียบท้องแบน โอเคเดี๋ยวไปฝั่งขวานะฝั่งขวามีอะไรดี ฝั่งขวามีอะไร มีไหมไม่มี เพื่ออะไร มาทำไม
เต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะ
ยังไงเทียนไขที่ตะไบหรือยังไง โอเคเดี๋ยวลงกันต่อ อันนี้เจอหนอนนะอันนี้เราก็ไม่มีที่จับโอ้โหกับดักเย็ดเคเกือบตายเกือบตาย เฮ้ย โอ้โหแสดงว่าเวลาลงเหมืองเนี่ยโอ้โหก็ต้องกับดักโอ้โหเจอห้องอีกแล้ว เจอห้องอีกแล้วท่านสมาชิก ชมรมคนชอบอาจารย์แดง หน้าเรียบท้องแบนโอ้โหใยแมงมุมเยอะ ขุดตะเกียง โอ้โห โอ้โหห้องน่าจะยาวเยอะอยู่นะ โอเค ห้องใหญ่ซะด้วยนะ โอเค อันไหนเป็นประโยชน์ต้องขุดมาอย่างเร็ว อันนี้ก็โต๊ะครับโต๊ะครับก็เอามา เฮ้ยเฮ้ยกอง รองเท้าวิ่งเร็วนะโอ้โหเจอของดีซะแล้วน่าเรียบท้องแบน โอเคเดี๋ยวลงศพเอาไว้นะ แร่ hopper ก็เอาทิ้งไปเถอะ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวขุดลงไปข้างล่างอีกนะ เผื่อจะมีอะไรดีโอ้โหรางรถไฟ เดี๋ยวขอขึ้นรางรถไฟกันแล้วกัน ไปเลยเพื่อน ไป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 โอ้โหเจอหัวใจ ต้องอัดไว้ก่อนแล้วเจอหัวใจเพื่อน หัวใจนะหัวใจ หัวใจก็ขุดไปดี โอเคได้หัวใจมากดไปหนึ่งที โอเคไปกันต่อนะ ได้หัวใจมาก็เป็นเลเวลก็ไม่ใช่เลเวล จะว่าไงดี เลือดนะ แม็กเลือดสูงสุดก็เพิ่มเป็น120นะ เฮ้ยไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคไปต่อนะ ผมคิดว่าเป็นห้องโถมเหมือนเดิมนะไม่ใช่ห้องโถม ห้องเก็บของอะไร โอ้โหจะไปไหนเพื่อน จะไปไหน โอ้โหอย่างยาว โอ้โหมันจะยาวไปไหนเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวเจอห้องอันนี้ ผีเสื้อนะอ๋อผีเสื้อเขาจะนำใช่ไหมเขาจะนำพา รู้สึกว่าแพทนี้ก็น่าสนใจโอ้โห ไปแล้วผีเสื้อ รอฉันก่อนรอผมโอ้โหลูกตุ้มนะมีรีนะ โอเคเดี๋ยวผมขอขุดก่อน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นกระบองนะไม่ใช่กระบองลูกตุ้มนะ โอเคควง อุเรอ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  อุเรอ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  อุเรอ อุเรอ อุเรอโอเค ได้ลูกตุ้มมาต้นเกมก็ถือว่าดี เดี๋ยว ได้ เจลมาก็อัดไปซิทอส โอเคผมอัดทอสมาได้ประมาณนึงแล้วนะเดี๋ยวขอสำรวจต่อไปด้านล่างนะ โอเคเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโอ้ถ้ำอย่างยาวเลยพี่น้องครับ ถ้ำอย่างยาว โอ้โหถ้ำนี้ถ้ำมันยาวอยู่นะ ไม่ โอเคแตกพอดีนะ โอ้โห monster อย่างเยอะเลย โอเคตาย เฮ้ย ใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวสำรวจอุ้ยไม่เห็น โอ้โหตาย ตายแล้วไม่นะท่านผู้เจริญอ้าวท่านผู้เจริญที่มากกว่าปัญญาพระเจ้าเอท่านผู้เจริญ อู้เรียบร้อยนะหนึ่งโกไอ้เปรต ไม่นะ ท่านผู้เจริญที่มากกว่าปัญญาผมแตกท่านผู้เจริญมันจะข้ามแล้ว โอเค หน้าเรียบท้องแบน เดี๋ยวขอสำรวจทางนี้หน่อยนะ โอเคอย่างนั้นก็ได้รองเท้าวิ่งเร็วมานะต้นเกมก็เล่นง่ายขึ้นนะท่านผู้เจริญ ถ้าได้รองเท้ามา double รองเท้านะ กูใส่ซ้ายทีกูใส่ขวาทีไอ้เหี้ย ไปแล้ว ด้วยความเร็วต่ำเพื่อน โอเคถือว่าต้นเกมก็เปิดมาได้ดีนะก็มีของเยอะอยู่นะ ผมไม่ถือว่าแย่เลย มีรองเท้าวิ่งเร็วมีกระโดด2จังหวะนะ โอเค ลูกตุ้ม แช่ไป โอ้โห อีแรงนะ อีแรง อีแรงอันตรายนะ ไปแล้ว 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 เฮ้ย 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 อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ แกเป็นแค่อีกานะ ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ท่านผู้เจริญจ๋า ไปแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้ เจอทันตะวัน ของดี เฮ้ย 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 โอร่า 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 ตาย โอเค โอเค เจอเลือด อือหือ อือหือ ไห ไห ไหยังเยอะ ไม่มีกล่องนะ ตรงนี้ไม่มีกล่องเลย อะไรวะ โอเค มา โอเค ยืนแช่อย่างไกล โห ลูกตุ้มก็โกงเลยนะ ต้นเกมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย ท่านผู้เจริญ โอเค หมดแล้วนะ โอเค ค่ำคืนนี้ก็ต้องผ่านค่ำคืนแรกไปให้ได้ มัน อู้ เรียบร้อย <laughs> โอเค ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับอาจารย์แดงไปผจญภัยโลก Terraria นะ โอเค คลิปหน้าผมก็คิดว่าน่าจะทำการบ้านมาดีกว่านี้นะ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเล่นได้ วันนี้วันแรกเลย ก็ไม่เล่นมานานแล้วก็ขออภัยที่หลงลืมไปนะ ในเรื่องบางเรื่องนะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ลาก่อนครับ